มาครับ ใครที่กำลังรอคลิปยาวอยู่เนี่ย ผมจัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และในคลิปคลิปนี้ผมจะมาทำแนว story ในการฟาร์มอีกหนึ่งคลิปครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแนว story เนี่ย รบกวนฝากเพื่อนกดไลค์ให้ถึง สามร้อย ไลค์นะครับ คลิปเนี่ยผมตั้งใจทำมากจริงๆครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมมีข่าวมาแจ้งเว้ย คือช่วงเนี่ย footage ผมหมดครับจำเป็นที่จะต้องไปหา footage ให้มากขึ้น เพื่อให้ตัวผมเองเนี่ยได้มีคลิปลงอย่างต่อเนื่องมากขึ้นครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เลยจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าจะทดแทนด้วยการมา live stream ทุกวันครับ และสำหรับใครที่อยากมาดูไลฟ์สดของผมเนี่ยก็สามารถมาดูได้ที่ YouTube หรือว่า TikTok เลยนะครับ ผมไลฟ์ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่มก็มามอบคอนเทนต์หรือมา donate ให้กันได้นะครับ ถือว่าช่วยๆกันมาสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้สตรีมเมอร์อย่างผมกันแล้วกันนะครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับ ต้นซีซั่นแบบนี้เนี่ยก็ต้องมองหาร้านเติมเกม Battle Pass ราคาถูกๆ ใช่ไหมล่ะครับ นี่เลยครับ ซี โก ที เอช ร้านเติมเกมที่ถูกที่สุดและปลอดภัยที่สุด อย่าลืมนะครับ เติมเกมนึกถึง ซี โก ที เอช ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ และในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำ story ฟาร์มใน Space City โหมด สี่แสนห้าหมื่น กันเว้ย แน่นอนครับ ก่อนจะไปลง สี่แสนห้าหมื่น ผมก็ขอมา warm Space City รับสุดยอดก่อนเลยละกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกม warm ของเราเนี่ยจะรวยขนาดไหนไปไปรับชมกันเลยครับ
กระสุนสี่ถ้าไปยิงเกาะห้ามันจะเข้าเกาะก่อนเข้าเนื้อ แต่ถ้ากระสุนห้ายิงเกาะห้าจะเข้าทั้งเกาะแล้วก็ทั้งเนื้อ โอ้เปลืองลูกชิบหายเลย เนเนเน นะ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  นอนยายา
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ โอ้โหรู้แล้ว
ผมยิงเอ็มไปยี่น็อกไปตัวหนึ่ง
และในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราใช้เกาะแดงเป็นหลักครับ ด้วยความที่ว่าเกาะแดงเนี่ยมันเป็นเกาะที่ถึกมากครับ ผมก็เลยไม่เข้าไปฟาร์มครับ เลือกที่จะ fight คนเป็นหลักมากกว่า
ฝั่ง
หมดแล้วหมดแล้วตีนี้หมด
ตอนนี้เนี่ยเรายิงไป สี่ ตัวแล้วครับ เท่ากับว่าจะเหลืออีกประมาณ สิบ ตัวใน map เว้ยและด้วยความที่ว่าตี้นี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรครับ ผมก็เลยตัดสินใจเดินไปลุยต่อครับ
ขอบคุณ donate
เอ๊ะผลปะวะ
ร้อยหนึ่งนะครับ
มีนะ มีนะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
เฮ้ยมีดิ โอ้โอ้โหไอ้ช่า ตอนยิงแม่งไม่โผล่ตอนโผล่ไม่ยิงนี่
โอเคดาว
และใช่ครับผมตายแถมตายยกตีเลยด้วยและสาเหตุการตายเนี่ยมันไม่ค่อยน่าให้อภัยเท่าไหร่ครับ
ตอนกูจะอันติดันแม่งโผล่พอดีเลยโอ้โหตาย timing timing
เฮ้ย แกโดนลูกแป๊บเดียวปะ
ใช่ผมโดนหัวทุกนัดเลยแกโดนแกโดนทุกนัดเหมือนกันเหรอหัว
ใช่ หลุดเลย
โอ้โห โอ้โห แฮกพี่ ชัวร์เลย
อืม ใช่ปะ
ชัวร์เลย โอ้โห
และใช่ครับเกมวอร์มเราดันมาเจอโปรเว้ยผมก็เลยเอาความเดือดดาลจากโปรที่เจอเนี่ยมาลงกับเกมนี้ครับบอกได้เลยเกมเนี่ยยิ่งเดือดสุดๆ
เฮ้ยมีนะ
ตรงไหนอะตีไหนเอ็มบีหรอ
อืม
เซตดีปะ
ศูนย์สี่อะแต่หมวกผมแตกว่ะ
มีน็อกตัวหนึ่งนะ
วิ่งอ้อมตัวหนึ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมซ้ายตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บกว่าแตก
เอาตัวขวาก่อนพี่ตัวขวาตัวเดียว
อันนี้ปะอันนี้ตัวเดียว
แม่งขีดวิ่งหมดว่ะอยู่หน้าผมเลย
ทางไหน
เฮ้ย เฮียในตึกก็มี
โอ้ยพี่ตีใหม่ ถอยมา ไอ้เหี้ยเอ้ยทนายยิง
แบงค์แบงค์ยิงตัวหลังก่อน ยิงผมไปแฮกเลยนะ
แป๊บนึงดิเฮีย ชุบดิน้อง
โดนบอสด้วย
โอ้ยบอสไอ้เหี้ยเอ้ย
แกแกวิ่งมาแกวิ่งตีนะตีมา แม็กตีมานี่วิ่งมานี่
ของปั๊มยาวพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้แล้วไม่เงียบ เชี่ยหมวกแตกครับ
ขอผมก็แตก
ไว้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 
ตรงที่แบงไว้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวแกดูนะเกาะตัวเนี้ยซ่อมทีหนึ่งแบบแทบไม่เหลือดูดิเห็นปะเหลือยี่สิบอะเนี่ยแกเห็นปะต่ำเนี่ยระดับต่ำมันไม่ดีเว้ยมันซ่อมในแมปมันลดเยอะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นไงเกาะตัวเนี้ย แป๊บหนึ่งนะฉกของแป๊บ
เวตี้ยังไอตี้ยังแปดหมดเลยใช่ปะที่มันยิงผมอะ
ตัว
ตี้หลังอะหมดแต่ว่าตี้มันมีอีกตี้หนึ่งก็คือไอตี้เซนทอลเซนทอลยัง
ผมโหลดลูกนึงนะ
อืม
เฮ้ยเอ็มพอยี่มา
มาจากไหนกัน
ไอ้ที่เอ็มพอยี่อ่ะมันมาดักสะพานเอ็มพอยี่อ่ะ แต่ตัวนึง แต่มันไม่ได้เปิดประตูนะ
อืมเก็ตอยู่ เปิดได้ปะแกเปิดได้ปะประตูอะ มันชุบมันอะ
ผมไม่มีการแล้วเด็ก ชุบเหล้า
ผมมีแล้ววะมันผมสุ่มเกิด
ไม่อยากอยากปิดจัดอะ ปิดมันดิปิดมันดิ
ผมไม่มี ไม่มี
ปิดมันดิปิดมันดิปิดมันดิมาปิดดิ
แปด
โดนแฟดโดนแฟด
น็อกสองเลยตัวหนึ่ง
โอ้ยเยอะไม่รู้
ไว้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 
แม่งโดนแฟดแบบไม่ได้เล่นเลยอะ
นี่แหละจับเป็นหมอก็รับสภาพ โดนทุกนัด
อืม โดนโดนแฟดแบบวิ่งตามแฟดแม่งลอยมาเลย แม่งเอ้ยหันหน้าหลบก็
เอานะเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งของเดี๋ยวแบ่งของของมีแบ่งเยอะอยู่
ไอ้ผมยิงอ่ะ แต่ยิงไม่ตาย ไม่ไปต้องวนกลับไปเซ็นทรัลนั้นอ่ะ แต่แม็กแกสแกนย้อนกลับไปเซ็นทรัลได้ปะ
สิบวิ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 
ได้รู้หน้าเนี่ย
เฮ้ยมามา เดี๋ยวบอสดีกว่าเฮีย
นี่มันเอาอีกแล้ววะมันยิงแบบ
ก็ต้องกลับอ่ะพี่กลับไปเอามันดิ รำคาญว่ะ นี่ไงอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
โอ้โห
น็อก
โดนสตาร์
น็อก
โดนระเบิด
โอ้เจ๋
ไว้
สวย ไม่มีตัวข้างในอีกตัวหนึ่ง
แม่ง กูโดดมาพร้อมแงกกูโดนพร้อมแงกเลย
กูขอทีเถอะไอ้เชี่ยแค่แม่งไม่เจอ stream snipe กับโปรกู ขอได้ปะ ไอ้เชี่ยแค่เนี้ย ทำให้กูไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ยแค่แม่งไม่มี snipe กับโปรไอ้เหี้ย
และหลังจากที่ยิงเสร็จเนี่ยคลิปก็ไม่มีอะไรเลยเว้ยเก็บของออกสบายใจเลยเพราะว่าเกมเนี่ยเราเคลียร์หมด map แล้วครับ และด้วยความที่ว่าตี้ผมเนี่ยไม่ได้ยิงใครเลยครับผมก็เลยแบ่งศพให้คนละศพสองศพทำให้ช็อตเก็บของเนี่ยมันเละเทะมากๆผมก็เลยตัดมาจุดออกเลยละกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันที่ Space สี่แสนห้าเลยนะครับ
ผมอยู่หมออินตั้งแต่ที่
เกมเมื่อกี้เนี่ยถือว่าอิ่มมากๆเลยครับออกประมาณ ห้าหก ล้านก็ถือว่าคุ้มอยู่จริงๆอ่ะออกประมาณเจ็ดล้านครับถ้าไม่แบ่งของเพื่อนและในเกมเกมนี้เนี่ยผมเกิดบ้านคนรวยครับแล้วก็ลองฟาร์มเล็กๆน้อยๆครับสรุปเนี่ยของม่วงเต็มกระเป๋าเลยครับแต่ระหว่างที่พวกผมฟาร์มอยู่เนี่ยผมได้ยินเสียง fight กันตรงทะเลทรายครับก็เลยว่าจะไปแจมสักหน่อย
ผลสลิงไปได้นะไหมผมว่า ดูจากทรงแล้วน่าจะบวกกันไกลอยู่
ดูอันตราย อันตรายแบบ
อืม สี่แสนห้าก็เหมือนหมดปกตินี่แหละเชื่อผมเถอะ
เฮ้ย พี่แม่ไม่เห็นปะพี่แม่เห็นปะ แม่มาเนี่ย
เออดูอยู่ สลิงขึ้นนะ ยิงกันอยู่พี่ฝั่งผมเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
Move there.
โอ้กดยิงไม่โดนไม่อะไรเนี่ย
หมดแล้วปะ
หมดแล้วหมดแล้วไวทุกตีเลย หาศพฟรีเลยตัวละเศษสองเศษอ่ะ ศพมันเป็นเศษหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องขอฉันก็จะหา
ผมบอกแล้วว่าสี่แสนห้ามันก็หมดปกติดีๆนี่แหละพี่
ให้
อย่าไปหวั่นดิ มันแค่เล่นช้ากว่าเดิมนิดหน่อย กระเป๋าทองเหลือนะ
Found something interesting here.
เจอตัวเดียวเอง
ไอ้ตรงนี้ฝั่งนี้แกยิงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่ใช้ เอ พี เลยเหรอดี
โอ้ยสปีกแกดีขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็หมดปกตินี่แหละแต่แค่เล่นช้าเฉย
ผม มันมันถึงน่ากลัวไง มันจะเหมือนทีวีหกหนึ่งดักอยู่ทุกที่อ่ะ
ๆแล้วก็แค่ว่ากระสุนมันแรงเฉยๆ กระสุนมันแรงซื่อ
และหลังจากที่เก็บของเสร็จเนี่ย หลังจากนั้นพวกผมเนี่ยก็เข้าไปฟาร์มข้างในต่อครับ มี fight กันอีกนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ยิงใครเลยครับ เพราะว่าตาเนี่ยผมเอากอหกตัวที่หนักที่สุดมาครับทำให้วิ่งช้าตามคนอื่นไม่ทันครับ และก็ในตานี้เนี่ยพวกผมเนี่ยลองทำการออกจรวดเพื่อทดสอบ rate drop ครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจรวดเนี่ยมัน drop ของอะไรให้เราบ้าง
ของก็ยังมีอะไรเลยทำไมมันเยอะจัง มันมีแต่ของม่วง
ๆโอเคใช่เหี้ยม่วงจริง
และในเกมนี้ก็ถือว่ารวยใช้ได้เลยครับ ออกคนละ สี่ ล้าน ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ Space City สี่แสนห้าหมื่นเนี่ย และหลังจากนั้นผมก็มาต่อที่ Zero Dam ครับ แต่คลิปคลิปเนี่ยมาจากซีซั่นสี่นะครับ ก็เอามาเป็น footage story เพิ่มนิดหน่อยละกัน
นะ ข้างล่างข้างล่างไม่ไม่ใช่ละข้างบนนี่หว่าลูกน้องบอสมาเต็มเลย
Where are you? Well, smells like something's burnt.
บอสโดนช็อตเยอะพี่
จัดการเลยผมเอ้ยผมต้อง
มาตาย ลูกน้องก็ตาย ตายเต็มเลย ฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งที่เรามา เนาะ
Watching.
สวยครับ
Where are they hiding?
โอ้ยเหี้ยเอ้ยชิบหายแล้ว โอ้อะไรนี่ กูแบบปาข้ามไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
ตัวเดียวเหรอ ตายไหนวะ
ใต้ดินปะบอดข้างล่างยิง
อืม ลงไปตายใต้ดิน
ใต้ดิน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  อ๋อนี่ไงตะแบงค์ผมเห็นละ ไอไอลำโพงอะ ข้างหลังเราใครอะ
เฮ้ย เอา ไอ้เชี่ยเอ้ย ลงมาไงเนี่ย
ตอนเนี่ยเรายิงไปสองตัวแล้วครับ ผมก็ทำการซ่อมตัวไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเพื่อนผมเนี่ยไปยิงตัวสุดท้ายของตีนี้หมด แต่ว่าระหว่างที่ซ่อมตัวอยู่เนี่ยมันมีอีกตีหนึ่งเข้ามาต่อครับ
เชี่ยเอ้ย เกือบตาย ขึ้นดีกว่าไอ้เหี้ย
แตกก็แตกก็แตก
ตรงไหน ตรงไหน
ดาวดาว ดูของผมแต่ดาวไปแล้ว
มีแฮกคอตัวหนึ่งนะ มีน็อกด้วย
ทางที่แกบอก อืมน็อกน็อกดาวแล้วน็อกน็อกดาวน็อกตายแล้ว
No secrets under my arrow.
เจ็บอยู่ข้างล่าง
Watching.
น็อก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 
มาแล้วก็
น่าอยู่ข้างนอกปะ
ตอนแรกเนี่ยตัวที่ผมเพิ่งจัดการไปเนี่ยมีสามตัวครับแต่ว่าตอนเนี้ยหายไปไหนไม่รู้อีกสองตัวผมก็ไล่เช็คไล่หาสุดท้ายเขาเนี่ยอ้อมกลับมาชุบเพื่อนครับ
ยิงไม่ไหวนะ
ฝั่งที่เรามาสองตัว
เฮ้ยอยู่ฝั่งอยู่กับผมอยู่กับผม
ได้ใครอ่ะ
มันดึงกันขึ้นมันดึงกันขึ้น
นอกเหรอ
Where are you?
เจ็บ
Detected. Enemy located.
สองตัว
น็อกสองหน้าผม
โดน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 
น็อก
หนึ่ง
เฮ้ยหลังหลังระวัง พี่ผมกำลังไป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 
ตาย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 
คือตอนเนี่ยติดไฟสองตี้ครับน้องผมเนี่ยไปรับอีกตี้หนึ่งอยู่แต่ว่าพวกผมเนี่ยไฟกับอีกตี้หนึ่งและด้วยความที่ว่าน้องผมเนี่ยอยู่ตัวเดียวครับทำให้น้องผมเนี่ยลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว หน้าชุบเพื่อนอยู่ตรงนี้
จุดจุดตรงไหน
อ๋ออยู่นี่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 ตัวท้ายตัวท้ายอยู่ตรงนี้
โอเค แบงค์ผมวิ่งตามนี่เนาะ
น็อกนะน็อกนะ
อ่า
อยู่ตรงศพผมในล่าสุดอ่ะ ขับเซตเปล่าไม่แน่ใจนะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยยิงติดพี่แฮกหมดเลย
โอเคยังไม่ได้ชุบ
เชี่ยเอ้ย
และหลังจากที่ผมเคลียร์ของคัดของเสร็จเนี่ยผมก็มาเปิดการ์ดต่อครับเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าในเกมเนี่ยเราจะได้ของแดงหรือเปล่า
โหเกาะเกาะแดงแฮกโคตรเท่อะอันเก่าอ่ะ
เออไปนี่ดิ
ไม่บอกใครพี่ผมจะไม่บอกใคร
โอเคโอเค
แต่มันเท่จริงนะ
เออแต่อย่างน้อยผมซ่อมแดงสองร้อยเลยนะผมเอาลงมา
สองร้อยเหมือนกัน
ซ่อมไปสองรอบอะ แทบไม่ลดเลย
สองร้อยเหมือนกัน
แบบซ่อมไปแทบของแดงผมเอยซ่อมแดงผมแทบไม่ลดอะ ลดอยู่ต้อยนึง
โอ้โหรับเยอะด้วยดิเฮียโดยเฉพาะไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวที่มันก๊อกมาลูดผมอะแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้ มาจากฝั่งพวกแกเนี่ย
ดูอีกฝั่งอยู่
งงมา <laughs> ไม่เป็นไรหรอกพี่
มัน landing อะเด็ก
ชิลชิลชิล เพราะว่าตาเนี้ยผมได้ของแดงไงล่ะ
อ้าว
ฮะ
และใช่ครับในเกมเกมเนี่ยผมออกสามล้านครับเซตที่ยิงได้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ตัดช็อตเก็บของมาให้ดูเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Space City สี่แสนห้าหมื่น กันเลยดีกว่านะครับ
ไม่งั้นมันอยู่เออมันอยู่ แต่มันข้ามมาแล้วพี่มันยังส่องเราอยู่
เอ้ยยังอยู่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 นะ
ลงมาละ ตัวนึง มีตัวผู้หญิงตัวผู้ชาย
อยู่ในสภา อยู่นะ อยู่ฝั่งนี้เหรอฝั่งนู้น
เหลือฝั่งนู้นอะฝั่งตรงข้ามตัวเดียว
เอ้าน้อง
คุณภาพเยอะ ซี อี โอ นี่เจอบ่อยเหมือนกันนะ
และตี้ตี้เนี่ยเราได้ยิงไปคนละตัวครับ ก็เลยแบ่งของกันลงตัวนิดนึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันที่ ซี อี โอ เลยดีกว่านะครับ
บวกกันอยู่ข้างล่าง
โอ้ซีโอมันก็เปิดว่ะ
ปั๊มยาอยู่ แป๊บหนึ่ง น็อกหนึ่ง ผมต้องเล่นนะเว้ยพี่
เล่นไหนอ่ะ
อ๋อ นี่ไง ไว้
สี่
จบ พี เอ็ม สองเลยเหรอ
ใช่มันกำลังจ้วงเลยฮะดูทรงละ
ดีซีซั่นยังรีซีซั่นแล้วครับ ใช่กำลังจ้วงเลย
โอ้โหเอ้ย อันนี้ใครยิงอ่ะชื่อจีน
แอมซูก้าเวลหกเนี่ย
เนี่ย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 โคตรตึงยิงหมดเอ้ยแต่แบงค์แกอย่าลืมนะ ต็อกแท็กหกอัน
ถือว่าตี้นี้เนี่ยของอิ่มใช้ได้
แอบอยู่
มัน
เลยนะครับ
ข้างหน้า
แอบอยู่อะ
มีเกราะแดงแถมปืนดีๆตั้งหลายกระบอก
เนี่ยเหรอ
พวกผมเนี่ยก็ทำการคัดของเคลียร์ของอยู่สักพักหนึ่งครับ แล้วก็ตัดสินใจว่า เอ้ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปเดินฟาร์มต่อรอบตึกดีกว่า แต่ว่าก็ไม่เจออะไรดีๆเลยครับ เจอแต่ของม่วงกับของทองนิดๆหน่อยๆ ก็เลยตัดสินใจ เอ้ยเดี๋ยวเราเนี่ยสับออกรีเกมใหม่เลยดีกว่า
เล่นช้าหน่อยเชฟ โอ้โห เล่นไม่ได้ครับ เล่นช้า
ไม่ผมเสร็จ quest ผมเสร็จอ่ะ
เล่นไม่เป็น
และใช่ครับในคลิปคลิปเนี่ยมีแค่นี้เลยครับไอตัวผมเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นคลิปยาวครับก็ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับเนื่องจาก footage เนี่ยมันประมาณ สาม ชั่วโมงเลยเว้ยแต่ผมสับไปสับมาเนี่ยมันเหลือแค่ยี่สิบเอ็ด นาทีครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเนี่ยผมแก้ตัวให้นะครับเดี๋ยวตัวผมเนี่ยขอไปหา footage เพิ่มก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ